เนี่ยครับพี่น้อง วันนี้จะเป็นเมนูต้มปลาคือเก่านะครับผม ต้มปลานิลใหญ่ครับผม นี่ แต่ว่าสิเฮ็ดวิธีใหม่ครับผม ที่นำปลาเฮามาต้มมาลวก ลวกเอาน้ำคาวออกก่อนเนาะครับเนาะ ปลานิลตัวใหญ่ครับพี่น้อง มาต้ม ลวกน้ำคาวมันออกก่อน เดี๋ยวเฮาจะสิมาปรุงเครื่องใหม่ครับผม ต้มน้ำใหม่ นี่คือเป็นขั้นตอนแรก ต้มเอาน้ำแรกออกก่อนครับผม น้ำคาวมัน ลวกน้ำคาวออกก่อน ปลานิลสองตัวครับผม ปลานิล ลวกน้ำคาวมันออกก่อน นี่พี่น้อง มันจั่งสิบ่มีกลิ่นคาวครับผม เขากลิ่นคาวปลาออกไปก่อน ติดตามตอนต่อไปครับผม ถ้าเบิ่งตอนต่อไปเฮาไปกันเลย มาเจอกันตอนต่อไปเลยครับผม ตอนต่อไปครับ ใส่เครื่องครับผม ตะไคร้สองแง่ง กับข่าพี่น้อง ข่าแห้งเอามาจากเมืองไทยเลยครับนี่ครับ ข่าแห้งนี่ ข่าอ่อนๆ ตากแห้งมาแต่เมืองไทยเฮาพุ้น ได้กินโดนครับผม ซื้อเขากับแพง มีขายอยู่ หัวผักชีลงไป ตามด้วยเกลือจักหน่อย หลายโพดบ่ นี่ครับผม ซิกเนเจอร์เฮา ใบมะขามอ่อนลงไปเลย จากนั้นก็จะเป็นแนวดับคาวเล็กน้อย ผักหอม ใส่ลงไปหน่อยเดียวครับผม เอากระตุ้นมันจักหน่อยเพีย หลายแห้งผัก ปลานี่ก็จะเป็นปลาเฮาลวกน้ำร้อนไว้แล้วนะครับเนาะ ลวกเอาความคาวมันออกไป ก่อนมาปรุง ก่อนมาต้มใหม่ครับผม รู้สึกว่าได้ผลอยู่ครับผม พี่น้องลองเฮ็ดเบิ่งเด้อ ต้มเบิ่งกับความคาวก็หายไปครับผม ใส่แป้งนัวครับผม นั่นก็จะเป็นรสดี ผงปรุงรส พอหม้อเราเดือดแล้วเราก็จะใส่ปลาลงไปครับพี่น้อง ใส่เลย บ่ต้องคนนะพี่น้อง บาดนี้ ละ ใส่ลงไปเลย ปลานิลตัวใหญ่ครับผม ปลาหลายโพดครับ บัดนี้เฮ็ดว่าสิเฮ็ดหน่อยๆ เอาเจาะน้ำหน่อยๆ บ่ท่วมฮอดปลา เฮ้ย เรียบร้อย แล้วก็ปิดฝาแล้วครับบัดนี้ ปิดฝา รอสักครู่ กดอ้ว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  ปลาสุกเต็มที่ก่อนครับผม เปื่อยๆ จั่งใส่เครื่องใส่ผักเฮา รอแป๊บนึงครับผม มาเบิ่งกันเลยครับบัดนี้ เดือดได้ที่แล้วครับผม พี่น้อง เดือดได้ที่แล้ว ถึงขั้นตอนใส่ผักเลยพี่น้อง นี่ผักเฮาต้องสีเลย หอมใบเลื่อย หรือผักหอมเปรย์บ้านเฮาพี่น้อง อันนั้นก็จะเป็นหอมป้อมพี่น้อง หอมบัว นี่ จากนั้นก็จะเป็น นี่ โคตรผักเลยครับพี่น้อง กะเพราพี่น้อง มันยังมีกลิ่นคาวให้มันรู้ไปพี่น้อง สารพัดผักปะนี่ ผมเป็นคนมักผักพี่น้อง <laughs> ผักเขาใส่เข้าไปนี่ สมุนไพรล้วนๆ พี่น้อง ดีต่อสุขภาพ นี่ ลงน้ำจักหน่อยพี่น้อง ปิดฝาสักหน่อย ได้ที่ครับพี่น้อง มาเบิ่งหน้าตามันเลยครับพี่น้อง เบิ่งหน้าตามันเลย เปื่อยดีเป็นหยังพี่น้องเอ้ย โอ้ ตักบ่ได้เลยนี่พี่น้องเอ้ย ตักบ่ได้ครับผม ฮ้อนๆ พี่น้อง นี่ แบบนี้เลย พี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ย เบิ่ง เบิ่งพี่น้องเอ้ย นี่ นี่ อุ้ย เนี่ยพี่น้องเอ้ย นี่เป็นหน้าตาแบบนี้ครับผม อุ้ย ฮ้อนทวนๆ ว้าย ไปลงมือกันเลยพี่น้อง ไป กินข้าวแล้วครับผม เอาไว้ส่ำนี้ก่อนครับพี่น้อง ได้เวลาอีกแล้วครับผม กินข้าว <laughs> บายบาย สวัสดีครับ